แจฮยอนแจฮยอนเห็นแจฮยอนน้องไหมเห็นพี่แจฮยอนน้องไหม
นี่ไง นี่ไง
โอ้ ลูคัส
สวัสดีค่ะ พบกับเรา SeaSunSand ในช่วง
เซนเซ
Reaction นะคะ
ก็
คือเราจะมา Reaction วง
NCT 12
2000
ไม่ใช่12เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ it ขอใหม่นะคะ NCT 2018 2018 2018 เนาะเพลง Black on Black
Black
Perform
Black on Black Black on Black
โอเคค่ะ
Performance version
อ่าฮะ
แต่คือไม่ได้เป็น
ไปดู
MV
ใช่เป็น perform เฉยๆว้าวว้าว NCT นี่แบบ โอ้โห กี่คนมาเนี่ย กี่คนมาเนี่ย
ทุกคนทุกยูนิต NCT คุณเขาอยู่ตรงนี้
โอ้ ย my god ฉันจะจำให้ได้
โอ้
โอ้แทโย โอ้โห
โห
NCT นะฮะ โอ้โห
โอ้โห
โคตรพร้อมอ่ะแบงกับแม่ โว้
Rocker
ว มึงขนลุกเลยคือแบบโอ้แม่งมันดีจริงอ่ะ โอ้ โอ้โห
นี่ไง
ยาวนะเนี่ย NCT
Dream Dream NCT Dream มาร์คลีอ๋อ
โอ้โหกี่คนเนี่ย โว้วกางเกงหนัง หนูคือใคร
เปรีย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 
โว้ว
อยากเขายังเด็กอยู่เลย
บางคนก็ไม่เด็กแล้วดิ
น่าเขาอยู่เด็ก
เราได้ทุกคนอะ
เขาบอกว่าเด็กกว่าพี่ปื้มพี่ปื้มไม่ให้แล้วนะ
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้ก่อน โว้ว
เต็ม
ไม่ ใคร คือเราพยายามเพ่งแล้วแต่คือเรา จำหน้าไม่ได้นะคะ
เด็กน้อยเด็กน้อยแน่นอนเลย
คน Dream แน่เลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โห
โว้ว โว้วแจฮยอนแจฮยอนเห็นแจฮยอนน้องไหมเห็นพี่แจฮยอนน้องไหม
นี่ไง นี่ไง ผมน้ำตาลค่ะจะไม่เห็น
โอ้โหเจโน่เจโน่ใช่ไหม โอ้โหใช่
ว้าว Black on Black
เจโน่พี่ เจโน่น้องโตขนาดนี้แล้วเหรอ โอ้โหคือเต้นพร้อมมากดูดิ โคตรโซ
ห้องใหญ่แค่ไหนห้องใหญ่แค่ไหนฉันถามจริงถึงจะซ้อมได้แบบนี้
เหมือนโซ เหมือนแบบ เหมือนเป็น soldier อะทหารนะอยู่แบบว่าอุ้ย
คนนี้ใครอ่ะ
อุ้ยคนนี้ เดี๋ยว
มองไม่ทันคือแบบ
คนนี้คือแบบโอ้ คือดีอะ ว้าว โอ้ ลูคัส
ไม่เลิฟมาแล้
เมนมาเมนมาโอ้ยลูคัส
เป็นมาปังขึ้นไปเอาใช่หรือเปล่าวะ
อุ้ยหล่ออุ้ยทรงอะไรพี่มากโอ้ยคือไปยืนบนนั้น
จะเป็นลมทุกคนหนูจะเป็นลม
ใครคือฐานเนี่ย ว้าวเต้น
เต้น
solo dance
โอ้โห
ว้าว
โอ้โหโอ้โห
คือก็เหมือนก็ไม่ได้ร้องทุกคนนะดูแล้วเนี่ย
ไม่ได้ร้องทุกคนหรอก
แต่แค่ร้องว้าวทุกคน
Back on back
เออทุกคน ว้าว
เหมือนเป็นเต้นมากกว่าเต้นเขาจะร้องกันยังไงเขามีกันตั้งเยอะอะเขาจะแบ่งท่อนกันยังไงอะ
อ๋อ โอ้โห โอ้โหคือดีเวอร์อะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ว้าว โอ้ทำไมต้องสวมเข็มขัดพี่เขา
ต้องซูมเขาขนาด
เป็นอะไรเหรอ
เขาแค่จะซูมข้างหลังหรือเปล่าไปมองผิดจุดแล้วน่ะ
ว้าวเดี๋ยวนะ คือเยอะมาก
มากมีกี่คนเนี่ย
เราต้องไปศึกษาทุกคนมาเพิ่มเติมอีก
เดี๋ยวเราถามนอกกล้องได้นะว่ามีกี่คนเพราะว่ามีเด็ก
มีคนหนึ่งกี่คน
มีกี่คนคะมีกี่คน
ไม่ นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นี่
บอกนับไม่ถ้วน
ความดีของ NCT คืออะไรรู้ไหมความเต้นพร้อม ดีงามมาก คือเหมือนเป็นกลุ่มอะไรสักอย่างที่แบบมารวมตัวกันแบบเป็น
หนูว่านี่คือมาตรฐานของ SM
จริงๆทุกคนคือที่ผ่านเข้ามานี่คือตัวท็อปแล้วที่ได้เดย์กับ
และ
NCT เนี่ยตัวท็อปแล้วดูแล้วเนี่ย
ที่ได้เดบิวต์ในค่าย
คนแบบ
SM
ตัวท็อปทุกคนนะ
เพราะ
จริงๆ ตอนเต้นอะ เต้นที่แบบเต้นพร้อมกันคือแบบ คือสุดยอด
ดีงามมาก เป็นเต้นเป็นเต้นมากกว่าหนูว่าเน้นเต้น
เป็น ใช่ใช่เป็นการโชว์ power ของการเต้นของวงนี้ให้ดูแล้วแบบแรปขึ้นมาโอ้โหลูคัสมา
ตายตาย ลูคัสหนูเอ๋ยหนูเอ๋ยเขาไม่ให้หนูไปอยู่ใน NCT Dream ก็เพราะอย่างนี้เนี่ยแหละ
คือแบบดีจริงๆ ใช่ลุกหนูไม่ได้หนูต้องเป็น
อย่าไปอยู่เลยนะ
รั้ว
รัวรัว
ไม่อยากจะพูดคือชอบคนเสียงใหญ่ๆอ่ะ
ดีงามค่ะฉันกาวใจ
คือดีดีดี ทุกคนดีงามมากกาวใจแม้กระทั่งแบบพี่แทยง
หนูกาวใจ
พี่แทยงคือซุปเปอร์กาวใจ คนที่ทำให้น้องหลงใหลแล้วหลงใหลเอกทุกครั้งที่ได้เห็นหน้า
ยิ่งผมแดงยิ่งแบบ
เต้นเต้นคือดีเออเออ
เต้นดี
เออเต้น solo dance คือดีมาก
เต้นแบบมีความผิวมีความแกร่ง
เออนางเป็น
มีความ strong มีความ inner มีแบบ
เต้นดีร้องดีอะเต้นอะคือจริงๆแบบ
ใช่
talent มาก ความสามารถสุดๆเต้น
มาร์คลีหนูพูดว่ามาร์คลีนะตอนที่ร้องว่า
มากเลยเออ
NCT Dream อะนางร้อง NCT Dream ด้วยเนาะเราก็แบบ รู้สึกว่าแบบโอ้
คืออยู่ทุก unit แล้ว
โอ้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อย่า แล้วคือแบบเฮ้ยคือเหมือนอันนี้เหมือนจะเน้นแรปด้วยเนาะ
เน้นแรป
แรปกับเต้นซะส่วนใหญ่
ไม่มีร้องเลยหนูว่าไม่มีร้อง
ร้อง
เอ๊ะหรือว่าเราหวีดทับร้องเข้าไปวะ
เออ คือก็ไม่รู้ว่าเราต้องกลับไปดูอีกรอบเนาะ
แต่หนูว่าไม่มีแรปมีแต่แรปเขาจะรวมตัวกันแบบนี้ไหมหรือว่ายังไงเป็นแค่
ก็ในปีนี้ก็น่าจะมีอ่ะก็ดูแล้วก็2018อ่ะ
คือแบบ
ก็คงต้องโปรโมทอ่ะ
อ๋อ vocal ยังไม่ค่อยได้หรอ vocal
vocal ยังไม่ค่อยได้ออก
ยังไม่ค่อยได้ออกเท่าไหร่
comeback หน้าอาจจะเป็น vocal ออกก็ได้เนาะ
ใช่โอ้แต่ vocal ทั้งนั้นเลย
เออ คือทุกคนแบบคะกันไปแล้วเราก็มองไม่ค่อยชัดเพราะว่าแบบ
นะ
ก็พยายามเพ่งแล้วอ่ะ
ไม่ได้ซูม ไม่ได้ซูมเพราะว่าเขาต้องการให้เห็นทุกๆคน
ใช่คือเหมือนคือเพลงมันนะโอเคเพลงมันเลยอะเพลงแบบ
นะ มัน เนี่ยลืมหายเจ็บคอเลยหายเจ็บหลังหายเจ็บคอ
คือตอนเนี้ยตอนแรกก็ว่าแบบเออง่วงๆอยู่อะเออไม่ไหวแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้คือแบบโอ้
กระชุ่มกระชวย
โว้ โว้
เอาง่ายๆเห็นพี่ลูคัสเท่านั้นแหละ I love you I love you Lucas.
คือเห็นท่าเต้นแล้วตื่นเลยอะ <laughs> ก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะที่ส่งมานะคะแล้วก็ไปก่อนบ๊ายบายขอบคุณค่ะ